สวัสดีค่ะ ครูชื่อพจนพรสมพงษ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดพระธาตุค่ะ โรงเรียนวัดพระธาตุสพปสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิตปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ที่ปรึกษาผู้อำนวยการสุภัตรามูลละอองค่ะ ครูสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้ครูจะมานำเสนอบทที่หนึ่งเรื่องหรมและครน ตรงกับมาตรฐานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดป หกทับสี่ เรื่องการแยกตัวประกอบนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบ ครูมีเพลงมาให้หนึ่งเพลงด้วยนะคะ ทำนองเพลงแม่เสลียง เนื้อร้องพจนพรสมพงศ์คือครูเองนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตให้จังหวะไปด้วยนะคะ เรามาฟังกันเลยนะคะ รีบเปลี่ยนแล้วใครคุยเสียงแจ้วต้องมาบอก การแยกตัวประกอบทำอย่างไรช่วยตอบสิ ก็คือการเขียนจำนวนในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะจำได้แม่นเหมาะลองแยกสี เช่นสิบสองนั่นนะคือสองคูณสองคูณสามนะสี่เช่นสิบสองนั่นนะคือสองคูณสองคูณสามนะสี่ เมื่อเราร้องเพลงเสร็จแล้ว ครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าการแยกตัวประกอบมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นครูจะทบทวนคำว่าตัวประกอบของจำนวนนับกันก่อนนะคะ ใครทราบบ้างว่าตัวประกอบของจำนวนนับหมายถึงอะไรคะ ติ๊กตักเก่งมากค่ะ เก่งมากนักเรียนนะคะ ตัวประกอบคือจำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะคะ ต่อไปทราบไหมว่าตัวประกอบของสิบแปดน่ะมีอะไรบ้างนะติ๊กตักติ๊กตักอ๋อเก่งมากนักเรียน ตัวประกอบของสิบแปดก็จะมีหนึ่ง สอง สาม หก เก้า และสิบแปด ตัวตัวมันเองนะคะ ก็คงไม่มากไปฝันนี้แล้ว เพราะจบที่โจทย์ให้มานะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหนึ่ง สอง สาม หก เก้า และสิบแปด เป็นตัวที่หารสิบแปดลงตัวนั่นเอง หรือเป็นตัวประกอบของสิบแปดนั่นเอง คราวนี้นักเรียนลองดูสิคะ จากตัวประกอบทั้งหมดของสิบแปดเนี่ย มีตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง เราเรียกอันนั้นว่าตัวประกอบเฉพาะของสิบแปด นักเรียนลองดูสิคะ มีตัวไหนบ้าง ติ๊กตอก อ้าว เก่งมาก ตัวประกอบเฉพาะของสิบแปดได้แก่เลขสองกับเลขสาม เพราะเป็นทั้งจำนวนเฉพาะและตัวประกอบ เราเลยเรียกว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะ ทั้งสองและสามนั่นเอง สอง คูณกับจำนวนใดแล้วได้ผลคูณเท่ากับสิบแปด ใครทราบบ้างเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กอ้าวเก่งมากค่ะสองคูณเก้าได้เท่ากับสิบแปด ต่อไปครูถามว่าเก้าเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ ใครตอบได้เก่งค่ะเก้าไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ในเมื่อไม่เป็นจำนวนเฉพาะนักเรียนลองดูซิจำนวนเฉพาะคู่ใดที่คูณกันแล้วสองตัวแล้วได้เก้า นะคะคู่ใดอ้าวเก่งค่ะสามคูณสามได้เท่ากับเก้านะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเขียนสิบแปดในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะได้คือ สิบแปดเท่ากับสองคูณสามคูณสามนะคะต่อไปเรามาดูตัวอย่างตอนต่อไปว่าสี่สิบห้า เขียนในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะได้อย่างไร สี่สิบห้าก็คือสามคูณสามคูณห้าเก่งมากค่ะ อ่าต่อไปจำนวนนับที่เขียนในรูปการคูณจำนวนเฉพาะเรียกว่าการแยกตัวประกอบนะคะต่อไปครูมีวิธีแยกตัวประกอบทีละคู่เราไปดูกันเลยนะคะ เช่นสิบแปดมาดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรนะคะ สิบแปดก็แยกเป็นสองตัวหรือเป็นคู่คูณกันก็คือสองคูณเก้า สองเป็นจำนวนเฉพาะหยุดไม่ต้องแยกเก้าเราแยกต่อเป็นสามคูณสามเพราะฉะนั้นเขียนในรูปการแยกตัวประกอบของสิบแปดจะได้สองคูณสามคูณสามเอามีนักเรียนบางคน แยกเป็นสามคูณหกได้สิบแปดก็ได้ค่ะ สามเป็นจำนวนเฉพาะหกยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะเราแยกต่อได้สองคูณสามเป็นหกเพราะนั้นส่วนรูปสุดท้ายสิบแปดแยกตัวประกอบก็จะได้สองคูณสามคูณสาม คำตอบสุดท้ายก็คือเหมือนกันคนแรกสองคูณเก้าคนที่สองเริ่มต้นสามคูณหกนะคะ คราวนี้เราจะเขียนสิบแปดในรูปการคูณจำนวนเฉพาะคูณกัน เรา สุดท้ายเราจะตรงกันขั้นตอนแรกเราอาจจะ คู่ไม่เหมือนกันคนแรกสองคูณเก้าอีกคนหนึ่งสามคูณหกนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันอีกตัวอย่างหนึ่ง นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไร สี่สิบห้า สี่สิบห้า สองตัวคูณกันก็คือห้าคูณเก้าเก่งมากค่ะ ห้าเป็นจำนวนเฉพาะเราไม่แยกต่อ เก้าไม่เป็นจำนวนเฉพาะเราแยกต่อได้ว่าสามคูณสามเพราะฉะนั้นการแยกตัวประกอบของสี่สิบห้าก็จะได้สามคูณสามคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้าเป็นจำนวนเฉพาะคูณกันทั้งสามตัว มีเครื่องหมายคูณ เอาอีกคนหนึ่ง สี่สิบห้า แยกเป็น สามคูณสิบห้า เพราะนั้น สาม เป็นจำนวนเฉพาะ สิบห้า ยังไม่เป็น สิบห้า เราก็แยกได้ว่า สามคูณห้า สรุปตอนท้ายก็จะเหมือนกัน สี่สิบห้า แยกตัวประกอบเท่ากับ สามคูณสามคูณห้า นะคะ คราวนี้ อันนี้เราเรียกว่าเขียน สี่สิบห้า ในรูปการคูณของจำนวน เฉพาะ ต่อไปเราไปดู ตัวอย่างการแยกตัวประกอบโดยวิธีตั้งหารสั้นกันค่ะ เอาไปดูกันเลยนะคะ ว่า เป็นอย่างไร ตัวอย่างนะคะ การแยกตัวประกอบโดยวิธีตั้งหารสั้น สิบแปด เอาสองหาร ตัวที่มาหารต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ต้องเป็นจำนวนเฉพาะ สองหารสิบแปด ได้เก้า นะ เก้า แยกต่อได้อีก เพราะเก้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เอาสามหารเก้า สาม สาม เก้า เพราะนั้น สิบแปด แยกตัวประกอบได้ สองคูณสามคูณสาม อ่ะ อีกคนหนึ่ง สิบแปด ไม่เอาสองหาร เอาสามหารก่อน ก็ได้ เพราะสามก็เป็นจำนวนเฉพาะ สามหารสิบแปด ได้หกครั้ง สาม หก สิบแปด เพราะนั้นหกยังแยกต่อได้อีก เอาสามหารหกต่อ สาม สอง หก แต่ขั้นตอนสุดท้ายก็เหมือนกันนะคะ มีสามคูณสามคูณสอง สลับที่วางตรงไหนก็คือมีเลขสอง หนึ่งตัว เลขสาม สองตัว คูณแล้วมีผลลัพธ์เท่ากับสิบแปดนะคะ มีค่าเท่ากัน ตัวอย่างการแยกตัวประกอบโดยวิธีหารสั้นอีกตัวอย่างนะคะ ไปดูอีกสักตัวอย่าง เราไปดูกันเลย นะคะ ตัวอย่างการแยกตัวประกอบโดยวิธีหารสั้น สี่สิบห้า เราเอาสามคูณสิบห้า ก็ได้สี่สิบห้า เพราะนั้น สี่สิบห้า หารด้วยสามได้สิบห้าครั้ง เอาสามหารสิบห้าต่อ สามหารสิบห้าได้ห้าครั้ง เพราะนั้นการแยกตัวประกอบของ สี่สิบห้า ก็จะได้ สามคูณสามคูณห้า นะคะ อีกคนหนึ่ง สี่สิบห้า เอาห้าเป็นตัวหาร ห้าหารสี่สิบห้า ได้เก้าครั้ง ห้า เก้า สี่สิบห้า เก้าหารต่อเอาสามหาร สาม สาม เก้า สุดท้ายก็เหมือนกันคือ สิบแปด แยกตัวประกอบได้ ห้าคูณสามคูณสาม คือมีสาม สองตัว มีห้าตัวหนึ่ง คูณกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบแปด นะคะ คราวนี้ ให้นักเรียนแสดงวิธีแยกตัวประกอบในสมุดคณิตศาสตร์กันนะคะ นะคะ งั้นไปดูโจทย์กันเลยค่ะ คราวนี้ให้นักเรียนแสดงวิธีแยกตัวประกอบทั้งสองวิธี ใน สมุดคณิตศาสตร์เลยนะคะ ที่ครูสอนไปแล้วมีทั้งหมดห้าข้อค่ะ ก็มีข้อหนึ่ง ห้าสิบหก ข้อสอง หกสิบหก ข้อสาม เจ็ดสิบห้า ข้อสี่ เก้าสิบหก ข้อห้า หนึ่งร้อย ทำแล้วมาส่งครูด้วยนะคะ ต่อไปนักเรียนลองสรุปให้ครูฟังสิคะ ว่าได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไร เก่งมากค่ะ การเขียนจำนวนนับในรูปการคูณจำนวนเฉพาะเราเรียกว่าการแยกตัวประกอบ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ